สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับเรายังพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดระนองนะฮะอันนี้อำเภออะไรฮะ
อำเภอละอุ่นครับ
อำเภอละอุ่นนะครับท่านผู้ชมอำเภอละอุ่นจังหวัดระนองก็มาดูไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนท่านผู้ชมครับส่วนนี้เรามาเจาะแล้วเมื่อกี้นะครับอันนี้คือเข้าแก่นนะท่านผู้ชมดูสิ นี่นะครับเป็นแก่นชัดเจนมากนะที่เราเจาะมาเมื่อกี้สองต้นนะฮะก็โอเคสีดำแบบแดงออกดำเลยนะฮะ อ่า ชัดเจนนะครับว่าอันนี้เข้าแก่นแน่นอนแสดงว่าที่ระนองนี่ก็เข้าแก่นนะพี่พงษ์เวละ
ครับ
ที่ระนองนี่ฝนเยอะ
ฝนเยอะฝนเยอะ
เยอะที่สุดในประเทศไทยเรื่อง
ฝนเยอะที่สุดในประเทศไทย
นะในประเทศไทยนี่คือที่เนี่ยฝนตกเยอะที่สุดแล้วนะครับใครบอกว่าไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้พยุงเนี่ยไม้พยุงจะปลูกได้เฉพาะภาคอีสานเท่านั้นไม่ใช่นะครับในภาคอีสานเนี่ยถามว่ามันเข้าแก่นเร็วไหมเข้าแก่นดีไหมไม่ต่างกันกับที่นี่เลยท่านผู้ชม ที่นี่อายุกี่ปีครับ
ทีนี้น่าจะประมาณสามปีกว่านะ
สามปีครึ่ง
ท่านผู้ชมครับสามปีครึ่งนะฮะแต่ว่าปลูกตอนแรกเนี่ยเราจะมาดูคราวที่แล้วนี่หญ้าเยอะมากนะหญ้าเยอะมากก็คือวัชพืชเยอะนะครับแล้วก็เวลาให้ปุ๋ยไปเนี่ยปัญหาคือให้ปุ๋ยไปนี่วัชพืชกินหมดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้แต่งมาอย่างดีสวนนี้เริ่มสวยงามแล้วนะ
ครับเริ่มสวย
ทางฝั่งนู้นสวยไปหมดเลย
ปีนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะ
ครับอันนี้ปลูกแซมปลูกแซมกับทุเรียนเนาะ
เรียน
ปลูกแซมกับทุเรียนนะครับท่านผู้ชมครับเหมือนคราวที่แล้วที่เรามาที่ ท่านนายกดุย
ค่ะ นายกเลย
นายกดุยนี่ปลูกปลูกทุเรียนแซมกับไม้ฮวงหัวลี่เขานี่มันโตได้ทั้งสองอย่างฮวงหัวลี่ก็โตเร็วทุเรียนก็โตเร็ว และทุเรียนเนี่ยผลผลิตเยอะมากยี่สิบห้าลูกนะภายในต้นเดียว อายุห้าปีเอง ต้นนั้นนะเห็นไหมที่ว่ามันดกมากอ่ะต้นนั้นอ่ะคือดกจริงๆท่านผู้ชมดกเยอะมากก็ไม่น่าเชื่อจะดกขนาดนั้น อ่าเราก็มาคิดกันดูนะครับว่า ไอ้ตัวเนี้ยไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยมันมีเชื้อไรโซเบียมนะครับก็คือมันมีไนโตรเจน สามารถตึงไนโตรเจนจากอากาศมาเป็นปุ๋ยได้นะครับเพราะฉะนั้นกินกินด้วยกันนะถ้าไปปลูกใกล้ๆกันกับทุเรียนเนี่ยแบบสร้างปุ๋ยให้ทุเรียนกินด้วยอ่ะ มันถึงได้โตเร็วขนาดนั้นของนายกดุย ท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้แพงที่สุดในจังหวัดระนองตอนนี้เลยนะเราอยู่กับพี่พงศ์วิระนะฮะคุณพงศ์วิระ คุณพงศ์วิระนี่เป็นตัวแทนของหงมู่
ครับ
ตัวแทนหงมู่ที่อยู่ในจังหวัดระนองนะไม่ใช่ชุมพรใช่ไหม
ชุมพรชุมพรครับส่วนชุมพร
ชุมพรแต่ก็ดูแลเขตนี้ทั้งหมด
ครับผม
เป็นภาคใต้ตอนบน
ครับ
แต่ถามว่าภาคใต้ตอนล่างตอนกลางได้ไหมได้หมดนะครับไม่ภาคใต้ก็ได้ทุกภาคของประเทศไทยได้หมด อ่าคุณพี่พงศ์เวลาเป็นเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ทางภาคใต้ที่เขาปลูกไม้ฮวงหัวลี่นี่เยอะหรือยัง
ทางภาคใต้ตอนนี้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขาจะเอามาแซมกับทุเรียนหรือว่าเป็นส่วนมากจะเป็นพืชแซมซึ่งเป็นหลักเพราะว่าไอ้ที่ว่าเป็นแปลงล้วนๆเนี่ยมันมีเหมือนกันแต่ว่าก็ทางใต้ส่วนมากเขาเป็นสวนอยู่แล้วเขาก็เลยเอามาเสริมเสริมกันไปครับ
ครับ ครับ ก็ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ใช่ไหมยังไม่ค่อยมั่นใจ
ก็คนกำลังศึกษาอยู่เยอะ
กำลังศึกษานะครับท่านผู้ชมเขาก็ดูดูอยู่แต่ว่า
ของใหม่
ทางภาคใต้อ่าภาคใต้ตอนกลางของคุณดุษฎีนะครับคุณดุษฎีเนี่ยบอกเลยว่าเขาล้มยางพาราแล้วมาปลูกตัวนี้เลยล้มปาล์มน้ำมันแล้วปลูกตัวนี้เลย ล้มกันแบบล้มจริงๆจังๆนะ เราก็ไปเห็นที่ภาคใต้ตอนกลางที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านผู้ชมสุราษฎร์นคร นครนี่ก็ล้มปาล์มปลูกล้มยางปลูกนะเหมือนกันเลยตอนนี้คือทำจริงจังมากแล้วปลูกไม่ใช่น้อยๆนะครับแต่ละแปลง สามสี่ พันต้นของคุณดุษฎีนะ แล้วแปลงหมื่นต้นก็มีกำลังจะมีนะครับของคุณดุษฎีนี่จะล้มอีกสามสิบเจ็ดไร่ ก็ปลูกรวมๆกันแล้วน่าจะเป็นหลักหมื่นต้นนะ ก็ฝากไว้นะครับท่านผู้ชมทางบ้านนะว่าท่านใดสนใจไม้ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงขนาดนี้ราคาแพงขนาดนี้พูดง่ายๆว่าไม้ ที่แพงที่สุดในประเทศไทยเมื่อก่อนก็คือไม้พยุงพยุงไทยแต่ตอนนี้ตัวที่แพงกว่าพยุงไทยคือตัวนี้ครับท่านผู้ชมไม้ฮวงหัวลี่นี่แหละแพงกว่าพยุงไทยอีกเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยไม้ที่แพงที่สุดในระนองก็คือไม้ฮวงหัวลี่นี่เองนะครับท่านใดสนใจติดต่อยังไงอ่ะพี่ส้มต่อพี่ส้ม
ค่ะต่อถ้ามาจากเส้นกรุงเทพนะคะ จะอยู่ขาล่องใต้ไปทางเส้นของสุราษฎร์จะห่างสี่แยกปฐมพรประมาณ แปด กิโลเมตรนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สอง เก้า ค่ะ หาง่ายค่ะ มันจะอยู่เยื้องๆกับเอ่อกาแฟถ้ำสิงห์อยู่ติดถนนใหญ่เลยค่ะ
สุดยอดนะครับเราทำงานเป็นทีมนะท่านผู้ชมทีมก็คือเรามีนะครับเหนืออีสานกลางใต้นี่มีตัวแทนนะตัวแทนเนี่ยสำคัญยังไงตัวแทนตัวแทนจำหน่ายของหงมู่และก็เป็นตัวแทนรับซื้อด้วยท่านผู้ชมไม่ใช่ตัวแทนจำหน่ายคือขายต้นกล้าอย่างเดียวนะครับแต่ดูแลเกษตรกร ใน <coughs> เรื่องของการปลูกดูแลรักษายังไงนะครับติดตามดูจนกว่าจะประสบความสำเร็จเก็บไม้ซื้อนะครับเก็บเก็บไม้เนี่ยส่งไปยังตลาดจีนเนี่ยเป็นหน้าที่ของตัวแทนทุกคนนะครับที่จะต้องทำพี่พงษ์เวลามีโกดังพร้อมหรือยังครับตอนนี้
ขอให้มีไม้ตอนนี้ไม่มีปัญหาครับเพราะว่า
โกดังมีอยู่แล้ว
ของผมเองก็ปลูกเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมมั่นใจก่อนแล้วและผมปลูกเองเยอะแล้ว
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็เรื่องตลาดไม่น่าจะมีปัญหาครับผม
แล้วเขาบอกว่าอาจจะหงมู่เนี่ยเปิดมาเพื่อที่จะขายต้นกล้าพันธุ์แล้วปิดบริษัทนี้ พี่พงษ์วีระตอบว่ายังไงดี <laughs>
คือจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจขายต้นกล้าเนี่ยถ้าถามว่ากำไรไหมตรงนี้มันไม่ได้กำไรเลยถ้าเทียบกับ ปริมาณไม้ที่จะส่งออกในตลาดเนี่ยมูลค่าไม้จะสูงกว่ากันเยอะถ้าขายกล้าอย่างเดียวแล้วก็ชิ่งหนีผมบอกตรงว่าไม่คุ้มแต่ว่าเสี่ยงไปแล้วโอกาสที่ว่าจะขายต้นกล้าอย่างเดียวเนี่ยมันไม่คุ้มหรอก
ครับ
ถ้าว่าขายไม้ในมูลค่าเป็นแสนล้าน
ครับ
ในขณะที่ขายต้นกล้าเนี่ยมันก็คงไม่เท่าไหร่ครับผม
อันนี้ชัดเจนนะครับชัดเจนก็คือใครที่ทำงาน ในหงมู่นะครับที่เป็น business partner ของหงมู่ทุกคนนะฮะผมจะบอกอย่างนี้ว่าต้นเดือนหน้าเนี่ยนะครับเถ้าแก่เจืองก็คือ เป็นโกดังรับซื้อไม้ฮวงหัวลี่รายใหญ่ที่สุดของประเทศเวียดนามและส่งไปยังจีนเนี่ยเขาจะมาที่ประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมมาดู
ลืมมันนะ นั่นมันทางย่างนั่นนะปีหน้าจะต้วยมาเลยนะ
เกษตรกรผู้ปลูกในประเทศไทยดูแปลงนะครับดูไม้เตรียมการที่จะเพื่อการส่งออกแล้ว
นี่เริ่มขึ้น ดูมัน
เพราะฉะนั้นท่านใดก็แล้วแต่นะครับ ที่ยังลังเลใจอยู่ไม่ต้องลังเลนะครับ
แต่มันก็ไม่ล้มนะ
ตลาดอยู่นี่แล้วใครที่ซื้อก็คือหงมู่เป็นคนซื้อนี่เองนะฮะท่านผู้ชม
อันนั้นได้ฟัง
ปลูกยากไหมครับท่าน
ไม่ยาก
ตัวนี้ดูแลรักษายังไงฮะ
ก็ ธรรมธรรมดาธรรมชาติมันก็มีต้นยันไอ้นี่ถั่วขึ้นบ้างก็มันมันก็ไม่ตาย
ธรรมดาเลย แซมแซมไป อ๋อดูแลนิดนึง
ก็มีดไปควันฟันโคนนั่นแหละ
อ่าแล้ว อัตราการรอดเป็นยังไงบ้างครับ
การรอดมันก็เนี่ยปลูก
ตายเยอะไหม
ก็ไม่เยอะ
ร้อยต้นตายกี่ต้นฮะประมาณ
ร้อยต้นตายประมาณ ห้าต้นได้มั้งห้าต้นสิบต้นไม่เกินนั้นนะ
ห้าต้น อ๋อก็เป็นธรรมดาของการปลูกนะฮะเหมือนยางพาราก็ตายเหมือนกันนะ
ตาย
ยางพาราปาล์มน้ำมันพวกนี้ปลูกไปก็มีต้นตายเหมือนกันแต่ตัวนี้ถือว่าตายน้อยนะครับท่านผู้ชมทนแรงสุด ให้ปุ๋ยไม่ให้ปุ๋ยก็โต ต้องให้นะ <laughs> ถึงจะโตดี
แต่ถ้าให้โตเร็วกว่า
ไม่ได้ไม่ได้ลำบากอะไรท่านผู้ชมก็จะลำบากช่วงสองปีสามปีแรกแต่ถ้าตั้งตัวแบบนี้เขาเรียกว่าตั้งตัว
ถ้าต้นแข็งแล้วต้นแข็ง
ตั้งตัวติดแล้วนะไม่ต้องดามไม้แล้วใช่ไหมครับช่วงนี้นี่คือไม่ดามเลยท่านผู้ชมดูนะครับแข็งเลย
ไม่ต้องไม่ต้อง
เนี่ยฝนตกมาเยอะๆก็ไม่หักนะ
ไม่หัก
แข็งแรงเรียบร้อยท่านผู้ชมปล่อยได้เลยนะครับแล้วเงินมันจะทำงานเองนะฮะท่านผู้ชมแล้วเงินจะทำงานเองหมายความว่าถ้าเข้าแก่นแบบนี้แล้วเนี่ยที่เราเจาะให้ดูนะครับถ้าเข้าแก่นแบบนี้ท่านผู้ชมแก่นมีแต่จะโตขึ้นโตขึ้นเพราะฉะนั้นเงินคือแก่นไม้นี่เองสิ่งที่จีนซื้อนะไม่ได้ซื้ออะไรนะครับสิ่งที่จีนซื้อคือซื้อแก่นไม้นี่แหละนะครับตัวสีแดงๆแบบนี้แหละลายชัดๆลายสวยๆแบบนี้เขาไปทำเฟอร์นิเจอร์นะครับที่แพงที่สุดเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ราคาแพงที่สุดในจีนคือเฟอร์นิเจอร์ที่ทำจากไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้ นะฮะในตลาดโลกก็ถือว่าตัวนี้แพงเป็นอันดับหนึ่งในสามของไม้ที่แพงที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยอยู่ในสวนของท่านสบายใจแน่นอนนะครับอ่าพี่ใหญ่ตอนนี้ดูแลเกษตรกรทั้งประเทศไทยนี่พี่ใหญ่
ใช่ค่ะ
ภาคอื่นๆเป็นยังไงเหมือนภาคใต้ไหม ตอนนี้
ภาคอื่นถามว่าของเขาแล้งกว่าเนาะตอนแรกตอนแรกคิดว่าที่เป็นหน้าแล้งอ่ะมันจะเข้าแก่นดีกว่าทางภาคใต้ภาคใต้ฝนจะเยอะกว่า
ใช่ ครับ ครับ
แต่ปรากฏว่าทางภาคใต้เนี่ยเราเข้าแก่นทุกทุกจังหวัดแล้วเหมือนกันที่เราเจาะ
เอาดีไม่ดีแซงนะเนี่ย
ใช่ <laughs>
ภาคใต้ ใครมันคือทฤษฎีนี่เอาตำรานะครับเก็บพับไว้เลยนะฮะไอ้ตำราที่บอกว่า สามสี่สิบ ปีไม้พยุง สามสี่สิบ ปีเข้าแก่นขายได้นะตำรานี่เก็บไว้เลยเพราะไม้สามปีสี่ปีเข้าแก่นแล้วและสิบปีขุดขายได้จริงอันนี้มันเป็นตำราใหม่ที่เรามาศึกษาเมื่อกี้เห็นชัดแล้วนะครับว่าเนี่ยขนาดเจ้าของสวนเนี่ย เห็นแก่นแบบนี้แล้วมั่นใจขึ้นไหมฮะ
มันจะ <laughs> มันมีแก่นขึ้นมา
มันมีแก่นเนาะเอาในสวนนี้นะเราไม่ได้ไปเอามาจากไหนนะเอามาจากในสวนนี่เลยและสีแดงๆอย่างเงี้ยไม่มีอย่างอื่นนะท่านผู้ชมนี่คือแก่นไม้แน่นอนมันอาจจะน้อยหน่อยตอนนี้เพราะว่าลำต้นมันยังไม่ใหญ่นะครับแต่เราก็รู้แล้วว่ามันมาแล้วไอ้สิ่งที่จีนซื้อเนี่ย คือพูดง่ายๆถ้าถ้าถ้าเปรียบเทียบกับทุเรียนก็คือมันเริ่มออกลูกปีแรกอ่ะมันเริ่มออกลูกแล้วอ่ะเราปลูกมาสี่ห้าปีมันเริ่มออกลูกแล้วปีต่อไปผมไม่เชื่อว่าน้อยลง ปีต่อไปต้องหลายเยอะขึ้นแน่นอนมากกว่านี้แน่นอนก็มีอะไรฝากถึงเกษตรกรทางบ้านไหมครับตัวนี้น่าปลูกไหม
เออน่าปลูกเหมือนกัน เพราะว่า
แซมแซมไป
เออถ้ามันมีไอ้ราคาราคาสูงสูงมันก็ดีสำหรับชาวสวนนะ
มีราคานะครับแพง ครับก็มีทางเลือกหลายทาง
เพราะว่าเออเราก็ไม่ต้องดูแลมันเยอะ
ครับตอนนี้จบแล้วมั้งเนี่ยแทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วแต่งๆอีกนิดหน่อย
แต่งอย่างเดียว
มันง่ายแล้วครับท่านผู้ชมเหมือนปลูกมะม่วงอยู่บ้านเลยนะมะม่วงอยู่บ้านนะต้นโตขนาดนี้ก็ปล่อยสบายๆเลยแทบไม่มีอะไรพี่พงศ์วีระเมื่อกี้บอกเบอร์โทรหรือยัง
ก็เอาใช้เบอร์ศูนย์ชุมพรเลยเพราะว่าที่ศูนย์ศูนย์ชุมพรเนี่
ใช้ใช้เบอร์
ค่ะ
ยเปิดบริการทุกวัน
อ๋อครับผม
เพราะของผมบางทีเอ่อผมก็สวนผมก็เยอะอยู่บางทีผมไม่ค่อยไม่ค่อยจะได้อยู่ที่ศูนย์เท่าไหร่แต่ว่าถ้าว่า
ครับ ครับผม พี่ส้มอยู่ตลอด
เอ่อที่ศูนย์ที่ชุมพรเนี่ยเปิดตลอดครับ
อ๋อครับผมคุณคุณส้มนะ
เปิดทุกวัน ครับเปิดทุกวัน
ครับ
ใช่
ก็โทรหาคุณส้มแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
อ่ามีบริการปลูกด้วยไหม
มีค่ะ มีรับปลูก
มีบริการปลูกเลยเอาว่ามา
ก็ถ้า
มียังไง option ยังไงบ้าง
สวนไหนท่านใดสนใจนะคะ แถบชุมพรระนองที่ว่าหาคนที่ว่าเข้าปลูกเข้าดูแลสวนให้ก็สามารถเข้ามาทักแชทหรือว่าโทรมาสอบถามวิธีการปลูกการดูแลเอ่อว่าเราปลูกยังไงเข้าสวนเนี่ยใช้กี่ไร่ต่อหนึ่งต้น ก็สามารถเข้ามาแนะอ่าเข้ามาสอบถามได้ค่ะ ก็จะแนะนำให้เอ่อตั้งแต่การปลูกการดูแลแนะนำก็เข้าไปในสวนให้ เอ่อวิธีการดูแลยังไงรักษาสวนยังไงให้ต้นโตให้ต้นแข็งแรง ค่ะ
ก็เป็นตัวกลางของบริษัทหงมู่ในการรับซื้อไม้ด้วย
ค่ะเป็นตัวกลางของบริษัท ค่ะเป็นตัวกลางของบริษัทเข้ามาเข้ามาคุยได้เลยค่ะทุกขั้นตอนเอ่อว่าลูกค้าจะปลูกการดูแลยังไงแล้วก็ปลูกยังไงกี่ไร่ต่อหนึ่งต้นเอ่อแล้วก็ปลูกไม่หาคนไม่ได้ทางศูนย์ก็จะเข้าไปจำหน่ายปลูกให้ค่ะแล้วก็มีต้นกล้าไปพร้อมก็ลูกค้าก็มีหน้าที่ก็ เอ่อไม่ยุ่งวุ่นวายจ่ายตังค์อย่างเดียว
ขึ้นทะเบียนถูกต้องไหมฮะต้นกล้า
ขึ้นทะเบียนถูกต้องค่ะต้นกล้าของหงมู่ขึ้นทะเบียนถูกต้องค่ะตามเอ่อกรมวิชาการเกษตรของบริษัทใหญ่เลยค่ะ
ครับมีอะไรเป็นห่วงเรื่องกล้าเถื่อนไหมฮะแถวนี้มีไหม
แถวนี้ส่วนมากก็ไม่มีนะกล้าเถื่อน
ครับ
ก็มีแต่จะไปเอาของที่ชุมพรส่วนมากจะคือต้นกล้านี่คือขึ้นทะเบียนทุกต้นค่ะถูกต้องตามกฎหมาย
ไม่พูดถึงว่ากล้าเถื่อนที่ที่มาระบาดแถวนี้มีไหมฮะที่ชาวชาวบ้านคนอื่นที่เอามาปลูกบ้างเงี้ย
ก็มาทางคนที่ซื้อทางอินเทอร์เน็ต
ก็มีเหมือนกันนะบางท่านเอ่อ เข้ามาสอบถามส่งรายละเอียดมาว่าเออต้นกล้าของอ่าที่นี่ที่นี่นะเป็นยังไงเปรียบแล้วกับของเราเนี่ยของบริษัทหงมู่เป็นยังไงเราก็มีคำแนะนำไปว่าเอ่อถ้าเกิดต้นกล้าเถื่อนอ่ะเราขอใบรับรองสายพันธุ์ของเขาเขามีไหมแล้วก็เช็คดูว่าเขาขึ้นกับกรมวิชาการเกษตรหรือเปล่าอย่างของบริษัทเนี่ยมันจะมีถูกต้องตามกฎหมายมีใบ certificate ใบรับรองสายพันธุ์มีอะไรให้พร้อมแล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายโดยกรมวิชาการเกษตรก็ขอให้ลูกค้าเช็คตรงนี้ก่อนก่อนที่จะไปซื้อต้นกล้าที่ราคาที่ถูก
ไม่งั้น
เพราะราคาต้นกล้าของบริษัทกับราคาต้นกล้าที่อื่นมันจะต่างกันแต่ประสิทธิภาพมันต่างกันเพราะว่าตัวนี้ของบริษัทเราเนี่ยคือ
ส่งออกได้ทุกต้น
ส่งออกแล้วก็เข้าแก่นทุกต้นถ้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจากแหล่งเดียวกันอย่างเขาไปซื้อทั่วไปที่ราคาถูกตัวนั้นเขาจะไม่มีอะไรให้เลยและเวลาเราขึ้นทะเบียนเวลาเราขายเราจะไปขึ้นกับใครและเราจะไปขายกับใครแต่ถ้าอย่างของบริษัทเนี่ยติดต่อมาได้เลยค่ะ
ครับ ส่งออกได้แน่นอน
ก็ ส่งออกได้แน่นอนค่ะ
ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
มั่นใจนะครับมีตลาดจริงแน่นอนถ้าท่านเริ่มจากกล้าเถื่อนท่านผู้ชมกล้าเถื่อนก็คือกล้าที่มันไม่ได้มีใบรับรองนะครับท่านผู้ชมอันนี้ใบรับรองนี่ไม่ได้ออกเองนะเขาเรียกว่าใบสำคัญการขึ้นทะเบียนสถานที่เพาะเลี้ยงพันธุ์พืชอนุรักษ์นะครับนี่ ตาคุดนะฮะเป็นเอกสารทางราชการปลอมแปลงไม่ได้นะ ใบพพสิบหกนะครับก็จะมีตาประทับของกรมวิชาการเกษตรแบบนี้ไม่ใช่ว่าใครจะเซ็นเองเออเองนะทุกวันนี้มันมีคนที่เซ็นเองไง ปริ้นออกมาจากไหนก็ไม่รู้เขียนอะไรก็ไม่รู้สุดท้ายเซ็นเองท่านผู้ชมครับเวลาท่านจะส่งออกคนที่เซ็นเองนั่นหายแน่นอนนะครับเพราะว่าเขาต้องใช้หน่วยงานภาครัฐเท่านั้นนะครับในการที่จะเซ็นอนุญาตให้ส่งออกไม้ได้อันนี้จำเป็นนะฮะท่านปลูกมา สิบยี่สิบ ปีนี่ทิ้งเปล่าๆนะเสียเวลาทิ้งเปล่าๆสุดท้ายกลายเป็นไม้เถื่อน
ปลูกแล้วไม่มีที่ขายและเราไม่รู้ว่าเขาเก็บหรือเปล่า
ครับ ถ้าต้นกล้าเถื่อนท่านผู้ชมต้นกล้าเถื่อนไม่มีใบนี้นะครับไม่มีใบสำคัญการขึ้นทะเบียนแปลงเพาะนะ
อืมคือเขา
กรมวิชาการเกษตร
คือเขาอ่ะเขาจะมีใบรับรองสายพันธุ์ให้
ครับ
อ่า
แต่ว่าไม่มีพพสิบหกเหมือน
อ่า
เขาเรียกว่าใบ
ของเรา ไม่ได้ขึ้น
ใบรับรองสายพันธุ์ใครเป็นคนเซ็น
เขาเซ็นเองอ่าใช่
ไม่รู้อ้าว ใครเซ็นพี่ใหญ่เซ็นให้เขาหน่อย
ไม่ไม่ไม่
ได้ ใครเซ็นให้ก็ได้
อ่า
ถ้างั้นใครเซ็นให้ก็ได้เอาแล้วเวลาส่งออกจริงเนี่ยใครเป็นคนเซ็นให้ไม่รู้
ก็คือ ก็จะ <chuckles> ไม่ไม่
ไม่รู้ใครเซ็นให้อ้าวสมมติหน่วยงานราชการบอกอ้าวขอหน่อยเพราะว่าจะต้องข้ามข้ามด่านไปต่างประเทศเนี่ย ใครเซ็นน่ะโอ้คนเซ็นไปไหนก็ไม่รู้เป็นประชาชนคนธรรมดาไปเซ็นน่ะคุณเซ็นได้ยังไงนะท่านผู้ชมสุดท้ายเกษตรกรปลูกมา สิบยี่สิบ ปีส่งออกไม่ได้เนี่ยใครรับผิดชอบบอกเลยนะครับว่าต้นกล้าเถื่อนโตขึ้นมาก็กลายเป็นไม้เถื่อนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาอีกท่านหนึ่งตัวแทนจำหน่ายนะครับตัวแทนจำหน่ายของของหงมู่ใช่ไหม
ค่ะ
คุณอะไร
อรวรรณค่ะ
คุณอรวรรณ
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์หกหนึ่งหกแปดสี่หกสี่ห้าหกค่ะ
อันนี้คุณอรวรรณนะครับอันนี้ทุกภูมิภาคนะยกเว้นภาคใต้ <laughs> ทุกภูมิภาคประเทศไทยได้หมดใช่ไหม
ได้หมดค่ะ
มีภาคเหนืออีสานกลางใต้ภาคเหนือพูดเหนือได้ไหม
ได้ค่ะ คนเหนือค่ะ <chuckles>
เออ คนเหนือคนเหนือติดต่อได้นะครับคนภาคกลางภาคอีสานก็ได้นะครับแต่คนภาคใต้มาทางนี้ดีกว่านะ ต้องคนใต้พูดภาษาเดียวกันนะครับแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
รู้เรื่องรู้เรื่อง <laughs>
รู้เรื่องรู้เรื่องอันนี้ฟังภาษาใต้ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่ใช่ไหมไม้ฮวงหัวลี่นะต้นกล้าขึ้นทะเบียนถูกต้อง
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อันนี้เป็นตัวแทนของบริษัทหงมู่
นี่ประมาณสองพัน
ใช่ค่ะ
โดยตรงเลย
ประมาณสองพันห้าสิบ
เป็นตัวแทนของบริษัทหงมู่ค่ะ
ประมาณสองหมื่นหมู่พอดี
คุณอรวรรณนะครับฝากไว้นะครับคุณอรวรรณ
ส่งมาช่วยเลย
ก็โอเคนะครับวันนี้ เราอยากจะบอกว่าบริษัทหงมู่ไทยแลนด์อยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรแน่นอนนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าท่านจะไปที่ไหนอะไรยังไงนะครับท่านผู้ชม ออยู่ไกลขนาดไหนแล้วก็มาอำเภอละอุ่นจังหวัดระนอง
อำเภอละอุ่น จังหวัดระนอง
ละอุ่นเราก็มานะครับติดพม่านี่นิดเดียว พม่านี่แค่มองไปก็เจอแล้วครับใช่ไหม
ก็ เป็นน้ำกั้นเขต
ลงแม่แม่น้ำละอุ่นก็ลงไปพม่าแล้ว
อ๋อแม่น้ำ
อ่าแม่น้ำ
แม่น้ำละอุ่นกั้นข้ามไปนี่คือพม่าแล้ว
ค่ะ มองฝั่งนู้นคือพม่า
ท่านผู้ชมครับ สี่ห้าวันก่อนเราอยู่ชายแดนมาเล สตูล
สตูล
สตูลข้ามเขาลูกนี้ไปก็เจอเลยอันนี้พม่าแล้วนะครับ
พม่า
เดี๋ยวจะบอกให้อาทิตย์หน้า
ข้ามแม่น้ำฝั่งนู้นก็จะ
อาทิตย์หน้านะครับชายแดนลาว <laughs> สปป.ลาวเลย ไปกันทุกที่จริงๆนะครับประเทศไหนมันติดประเทศไทยเราจะไปให้หมดนะฮะบอกเลยท่านผู้ชมอ่าเราอยู่ใกล้นะครับอยู่ใกล้กับเกษตรกรผู้ปลูกเนี่ยไม่ได้ทอดทิ้งไปไหนบอกเลยว่าถ้าใครบอกว่าบริษัทหงมู่หลอกขายต้นกล้าปิดบริษัทนี้ก็ไม่รู้จะปิดทำไมพี่พงศ์วิระมูลค่าเพิ่มของไม้เนี่ยมันแพง ไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยเนี่ยใครไม่อยากทำธุรกิจนี้หงมู่ก็อยากทำธุรกิจนี้นะครับแต่ว่าทำแบบให้โตไปด้วยกันกับเกษตรกรนะครับบอกเลยว่าเวลาขายไม้มาปุ๊บเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตกถึงเกษตรกรของเรานี่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเกษตรกรเนี่ยลงที่ลงลงทุนที่ลงทุนแรงงานลงทุนเงินซื้อมาปลูกนะฮะเขาดูแลทุกอย่างของเรานี่ดูแลเรื่องการตลาดเรื่องการปลูกการดูแลรักษาทุกอย่างแบ่งๆกันครับพูดง่ายๆว่าโตไปด้วยกันกับหงมู่นะฮะให้ความมั่นใจแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมรายการกับเรานะฮะขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านครับสวัสดีครับ